ครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกข่าวสารสมุทรปราการทุกท่านนะครับขณะนี้เราอยู่กันบริเวณคอนโดรินทองคอนโดนะครับถนนศรีนครินทร์ในเขตพื้นที่ของเมืองสมุทรปราการนะครับ เบื้องต้นนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับบริเวณที่จอดรถจักรยานยนต์นะครับ เรายังไม่ทราบต้นเพลิงนะครับว่าเกิดมาจากอะไรนะครับทาง มีชาวบ้านนะครับผู้เห็นเหตุการณ์ครับบอกว่าระเบิดมาจากด้านในนะครับแล้วไม่รู้ว่าระเบิดมาจากอะไรนะครับตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้อยู่บริเวณลานจอดรถของ ใต้ตึกนะครับใต้คอนโดนะครับ เป็น รถจักรยานยนต์จำนวนหลายคันนะครับในขณะนี้นะครับแล้วก็ ในพื้นที่นั้นมีกลุ่มควันนะครับแล้วก็แสงเพลิงอยู่ใน ลานจอดรถจักรยานยนต์นะครับขณะนี้เรา ทางเจ้าที่ตำรวจได้ถึงที่เกิดเหตุนะครับกู้ภัยถึงที่เกิดเหตุนะครับประสานรถดับเพลิงนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างเข้ามาทำการใช้น้ำนะครับอยู่ที่ ลานจอดรถนะครับเป็นระยะระยะนะครับซึ่งด้านในนะครับที่เห็นอยู่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในขณะนี้นะครับก็คือเป็น ที่จอดรถจักรยานยนต์นะครับที่จอดรถจักรยานยนต์นะครับในจุดเกิดเหตุนั้นมีกลุ่มควันสีดำนะครับพวยพุ่งออกมานะครับแล้วก็ ด้านบนนั้นยังมีคนอยู่นะครับด้านบนยังมีคนอยู่นะครับ ครับบางคนก็ยังลงมาไม่ได้นะครับบางคนก็รีบลงมาเคลื่อนย้ายรถนะครับแต่ก็ยังไม่ทันนะครับ ต้นเพลิงนะครับน่าจะอยู่ นะต้นเพลิงนะครับน่าจะอยู่บริเวณ จุดเกิดเหตุนะมีเสียงระเบิดอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ด้านบนนะครับไม่เห็นคนออกมานะครับด้านบนยังไม่เห็นคนออกมานะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีตอนนี้รถน้ำถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับรถน้ำเข้าถึงที่เกิดเหตุนะครับ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการอยู่นะครับขณะนี้เครื่องบลขเครื่องหามนะครับ อุปกรณ์นะครับก็เข้ามาในที่เกิดเหตุนะครับอยู่ระหว่างเร่งนะครับอยู่ระหว่างเร่งทำการ ดำเนินการนะครับ
มันมีไฟไหม ไฟมันลุกจากอะไรไม่รู้
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ลาก หนึ่งหัวฉีดมานะครับได้ลากน้ำไว้หนึ่งหัวฉีดแล้วนะครับจะดำเนินการใช้น้ำในขณะนี้เลยนะครับ ส่วนรถดับเพลิงเข้าถึงที่เกิดเหตุนะครับอยู่ระหว่างกำลังเข้ามานะครับอยู่ระหว่างกำลังเข้ามานะครับเนื่องจากถนนค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เนื่องจากถนนค่อนข้างที่จะแคบนะครับ รถน้ำ1 คันนะครับ เข้าในที่เกิดเหตุครับเร็วแล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการใช้น้ำนะครับดำเนินการใช้น้ำแล้ว อยู่ระหว่างเข้า นำหัวฉีดเข้าอีกหลายสายนะครับ ขณะนี้การใช้น้ำเริ่มเป็นผลนะครับการใช้น้ำเริ่มเป็นผลแล้วนะครับ หน่วยดับเพลิงเทศบาลบางเมืองครับหน่วยดับเพลิงเทศบาลบางเมืองนะครับก็ แล้วก็อาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูและ อาสาสมัครหน่วยบรรเทาสาธารณภัยอีกหลายหลายสายครับอีกหลายหลายสายนะครับ ดำเนินการใช้น้ำนะครับเพลิงสงบนะครับเพลิงสงบนะครับขณะนี้เหลือเพียงกลุ่มควันนะครับแล้วก็ร่องรอยจากความเสียหายที่ รถจักรยานยนต์นะครับ ไปอยู่เป็นจำนวนมากนะครับในตึกนะครับอยู่บริเวณใต้ตึกนะครับบางคันก็เคลื่อนออกได้นะครับ บางคันก็เอาออกไม่ทันนะครับ ขณะนี้ทางทีมเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่าง ดำเนินการนะครับ ใช้น้ำให้ สงบที่สุดนะครับให้เพลิงสงบที่สุดนะครับ เห็นว่าทาง ชาวบ้านนะครับก็ใช้ถังดับเพลิงนะครับทำการฉีดแล้วแต่ว่าไม่เป็นผลนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับมีเพียง